เรื่องกรณีของเอ็มเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะยังไม่ถูกชี้เป้าไปว่าเขาฆ่าลูกทั้งหมดห้าคนแต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องอำพรางศพยังไงก็ไม่รอดเพราะเด็กทั้งหมดที่เสียชีวิตแน่นอนรายล่าสุดก็คือโมเดลที่กลายเป็นข่าวก็คือฆ่าโบกปูนคุณผู้ชมครับก่อนเราจะไล่เรียงกันไปว่าตั้งแต่เด็กคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตายอย่างไรวันนี้เอาจริงมันมีชุดของทางเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่ามีการไปไล่สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วเข้าใจว่าวันนี้เด็กแต่ละคนที่ตายเนี่ยนะครับ โมเดลเนี่ยน่าจะโดนทำร้ายก่อนตายส่วนศพอื่นๆเนี่ยมีการอ้างอิงจากเด็กที่รอดชีวิตบอกว่าพ่อเนี่ยน่าจะจับกดน้ำบางรายก่อนตายพ่อเอาจับไปขังไว้ในตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นวันนี้เอาที่เอ็มก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจครับควบคุมตัวนายส่องศักดิ์ส่งแสงหรือว่าเอ็มเป็นพ่อของน้องโมเดลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเอาไปฝากขังโดยเบื้องต้นเองเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าเขาล็อกตัวเนี่ยทางด้านของเอ็มเอาไปตรวจสภาพจิตก่อนเพราะก่อนหน้านี้คงจำได้ว่าเขาบอกว่าเอ็มเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเดี๋ยววันนี้จะให้ดูหลักฐานบางอย่างด้วยกับทางช่องแปดแต่อยากให้ฟังเสียงตอนที่เขาพยายามจะเอาไมค์จ่อปากถามเนี่ยนะฮะที่บรรดาผู้สื่อข่าวพยายามถามเอ็มว่าเกิดอะไรขึ้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงทำร้ายลูกหรือเปล่าหรือแม้แต่ในบรรดาเมียทั้งหมดเขามีสี่เมียในบรรดาเมียทั้งหมดเลยเนี่ยเฉพาะแม่ของน้องโมเดลเนี่ยนะฮะที่เราเรียกกันว่าสุนันหรือว่าจุ๋มเนี่ยแหละถามว่ามีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าสุดท้ายคุณผู้ชมฮะเอ็มตอบในรถห้องขังบอกว่าผมไม่ได้ทำทั้งหมดครับ นักข่าวพยายามจี้ถามว่าอย่างกรณีโมเดลที่โดนโบกปูนเมียบังคับไหมเอ็มบอกไม่ได้บังคับลองฟังเสียงตั้งแต่ตอนที่เขาหิ้วตัวออกจากห้องสอบขึ้นรถหน่อยฮะ
คุณเอ็มคุณเอ็มจะเอาเรื่องอาการทางจิตตัวเองไปสู้คดีไหม
โอ้ยอย่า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  ออกออกมาได้ออกมาได้ออกมาได้อย่าพูดอะไรไหมครับพี่ รู้สึกไงครับอยู่นิดนึง
มันไม่ไม่มีทางที่จะพูดเลย
ทำร้ายแฟนจริงไหมคะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
เจษฎาเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
รอยแผลเนี่ยพี่ทำร้ายเขาจริงไหม
ขออนุญาต
พี่ใช้ไฟแช็ก
ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
เขาจริงไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ
ทั้งสี่คนเนี่ย
คุณเอ็มคุณเอ็มจะเอาเรื่องอาการทางจิตตัวเองไปสู้คดีไหมฮะ
เราป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า
ครับขอโทษก่อนจะไปคุกอะ
พี่เอ็มสรุปแล้วเราไม่ได้เป็นเป็นเอ่อมีอาการทางจิตใช่ไหมคะพี่
สมัยเด็กๆนี่ทางครอบครัวพี่ทำร้ายร่างกายพี่ไหม
ไม่อยากพูดอะไรอีกไหม
บอกแล้วไม่เอ็ม
เอ็มพี่เป็นห่วงกันใช่ไหมพี่
ตกลงนั่งอยู่สองคนนั่นใครฆ่า
เราบังคับเมียหรือเปล่า ทำคนเดียวเหรอ
สี่สี่สี่คนนั้นได้ฆ่าไหมคะ
คนนั้นรับสารภาพไหมพี่หรือว่ายังไงฮะ
เราฆ่าเด็กทารกหรือเปล่า
พี่คะเด็ก
พี่เอ็มพี่เอ็ม
ผมไม่ได้ทำทั้งหมดครับ
แล้วใคร
ไม่ได้ทำแล้วใครทำ พี่เอ็มคะ
เมียพี่ทำเหรอหรือพี่ทำ
เราบังคับเขาหรือเปล่าให้ทำ
พี่เอ็มบอกเมียพี่ทำที่ไหนบ้างครับพี่
พี่เอ็มถึงเวลา
พี่เอ็มเราทำไมเราถึงทำคะ
พี่ได้ฆ่าเด็กทั้งสี่คนไหมคะ เราบังคับเมียหรือเปล่าเอ็ม
ไม่ได้บังคับครับ
ไม่ได้บังคับใช่ไหมครับพี่
ลูกเคยมาหลอนบ้างไหมลูกเคยกลับมาหาบ้างไหมที่เคยลงมือไป
ทำทำไมต้องตีลูกแล้วจนตายอะคะ เด็กทำอะไรให้คะ เราโกรธลูกไหมที่มันร้องดังโกรธไหม
พี่เอ็ม
เราไม่ชอบเสียงเด็กร้องเหรอคะพี่ เราถึงตีลูกไม่ชอบเสียงเด็กร้องเหรอ
พี่เอ็มรักลูกไหมคะพี่เอ็ม พี่เอ็มคะ
เรารักเด็กไหมเราชอบเด็กไหมเอ็มเอ็มพี่เอ็ม
พี่เอ็มรักลูกไหมพี่
พี่เอ็มครับสมัยเด็กๆนี่ทางคุณพ่อคุณแม่ตีพี่เอ็มไหมหรือพี่เอ็มเก็บกดตรงไหน
ถอยออกมาถอยออกมาขา
ขาขา
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกเนี่ยนะครับเขายืนยันว่าเมียเขาไม่ได้บังคับเมียเขาคือใครเมียเขาก็คือภาพจากวงจรปิดในห้องขังคนที่ถูกคุมตัวมาแล้วเขามีการจับมือกันจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองเปิดภาพให้ดูหน่อยเมียคนนี้ก็คือแม่ของน้องโมเดลเนี่ยแหละฮะก็คือคนที่ถูกฆ่าโบกปูนแล้วนั่นก็คือเนี่ยฮะนี่ก็คือจุ๋มหรือว่าสุนันท์ประเด็นก็คือถ้าเริ่มต้นจากน้องโมเดลก่อนเขาพยายามถามว่าพี่มีการไปบังคับจุ๋มให้ร่วมกันฆ่าโบกปูนน้องโมเดลหรือไม่หรืออีกประเด็นหนึ่งที่นักข่าวพยายามจะถามก็คือเมียเป็นคนสั่งหรือว่ายังไงสุดท้ายเนี่ยเอ็มก็เลยยืนยันว่าไม่ได้มีการบังคับคุณผู้ชมครับน่าสนใจก็คือวันนี้เอ็มเนี่ยไม่ยอมปิดปากพูดอะไรเลยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ตัวของจุ๋มหรือว่าสุนันท์ลองดูภาพหน่อยนะฮะเขาก็คุมตัวสุนันท์เหมือนกันไปฝากขังโดยวันนี้ตำรวจสนบางเขนนำตัวสุนันท์หรือว่าจุ๋มไปที่ศาลอาญารัชดาอารมณ์มันจะต่างกันจิตดีเขาบอกร้องไห้
ร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดเวลาเลยค่ะคุณผู้ชมเหมือนรู้สึกผิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่สะอื้นตลอดทางเลยที่ควบคุมตัวและนักข่าวก็พยายามจะสอบถามนะคะว่าร่วมฆ่าหรือเปล่าไม่ตอบคำถามอะไรกับผู้สื่อข่าวเลยค่ะ
อยากพูดอะไรไหม
อยากบอกอะไรถึงลูกไหมจ๊ะ
เดี๋ยวนิดนึงครับเรารู้สึกผิดใช่ไหม
ไหมจ๊ะ
เรารู้สึกผิดขนาดนั้นเลยไหม
เราอยากพูดอะไรถึงน้องโมเดลไหม
สุดท้ายแล้วนะคะที่เรามีโอกาสจะพูดนะคะ
อยากพูดอะไรไหม
เราจะไม่ได้พูดแล้วนะเราอยากพูดอะไรไหม
อะไรไหมคะ
ให้เขาเดินก่อนนะ
ขอโทษนะพี่ เราได้ร่วมกันก่อเหตุกับตัว
ตัวเอ็มไหม
เห็นบอกว่าน้องป่วยก่อน
เราถูกบังคับแล้วจดหมาย
ทำร้ายไหมเราถูกทำร้ายไหม เอ็มขู่อะไรเราบ้าง
เสียใจไหมคะวันนี้ค่ะ
เอ็มขู่อะไรเราไหม
เราถูกบังคับไหมคะพี่สุนันท์เราถูกบังคับไหม
เออ
ซ้ายนิดนึงครับ
อยากพูดอะไรไหมคะ
อยากพูดอะไรไหม
เราอยากให้สังคมเข้าใจแล้วว่ายังไงบ้างพี่เรา
นั้นครับยังไงครับเอาไหมพูดอะไรไหมลูก
สุนันท์อยากพูด
หลบก่อนครับหลบก่อนแป๊บนึง
อยากขอโทษ
หน้ารถหลบนิดนึงครับ
ไป
ผู้ชมครับนี่คือทางด้านของจุ๋มสุนันท์นะครับคนที่เป็นภรรยาแล้วก็ร้องไห้ตลอดในระหว่างที่ตำรวจจะเอาตัวไปฝากขังซึ่งวันนี้ทั้งหมดเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาโดนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการซ่อนเร้นอำพรางศพเรื่องของการทำร้ายร่างกายเคสนี้มันจะเป็นเคสของน้องโมเดลก็คือฆ่าโบกปูนที่กำแพงเพชรคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองผัวเมียเมียก็โดนเช่นเดียวกันนะครับทีมงานลองเปิดภาพของฝั่งเมียขึ้นมาก่อนนะฮะทางด้านของสุนันท์หรือว่าจุ๋มเพราะวันนี้เองเนี่ยจุ๋มจะเห็นว่าเนี่ยฮะนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นนักข่าวพยายามจะไปถามในรถควบคุมผู้ต้องขังตัวจุ๋มก็ไม่พูดอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
คือไม่แน่ใจมีเสียงตรงบริเวณรถควบคุมตัวผู้ต้องขังไหมเดี๋ยวลองเปิดบรรยากาศขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ได้เพราะวันนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยพยายามก้มหน้า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไม่พูดแล้วล่ะ
พี่นันเราโดนบังคับหรือว่ายังไงอ่ะพี่
เราโดนบังคับข่มขู่อะไรหรือเปล่าคะ
พี่สุนันท์โอกาสครั้งสุดท้ายแล้วเราอยากอะไรพูดถึงอะไรถึงลูกเราบ้างไหมคะ เครียดไหมพี่เห็นร้องไห้ด้วยอ่ะ
ต้องการความเป็นธรรมอะไรไหมพี่
ยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำกับแฟนนะครับ
พี่เอ็มได้บังคับอะไรเราไหมพี่ พี่สุนันท์อยากพูดอะไรไหมพี่
โอเคพี่เครียดมากใช่ไหมพี่พี่เครียดมากเลยใช่ไหม พี่เป็นห่วงลูกคนหกขวบไหมพี่ที่อยู่กำแพงเพชรอ่ะ
เราได้ไปซื้อปูนมามาร่วมก่อเหตุกับพี่เอ็มไหมคะ
พี่สุนันท์คิดถึงลูกไหมครับ
พี่เอ็มเขาบังคับเราว่าอะไรบ้างคะพี่
พี่สุนันท์พูดได้นะครับ
ไปแล้วระวังรถระวังรถจะไปแล้ว
ผู้ชมครับจะเห็นว่าคุณสุนันท์ไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับแต่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับผู้ชมฮะพอวันนี้ก็คุมตัวสองผัวเมียเนี่ยกรณีเป็นพ่อกับแม่น้องโมเดลปรากฏว่าวันนี้น้องผู้สื่อข่าวของเราคุณผู้ชมฮะ ทางด้านของน้องมนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไปได้หลักฐานชิ้นหนึ่งมาแล้วก็คาดกันว่าเอ็มเขาจะต้องอ้างว่าเขาป่วยแน่ๆหลักฐานที่ว่าลองเปิดภาพให้ดูหน่อยนะครับผู้ชมฮะปรากฏว่าน้องมนของเราเนี่ยไปได้บัตรประจำตัวผู้ป่วยซึ่งเป็นบัตรของเอ็มเขาเนี่ยแหละครับผู้ชมฮะเป็นหลักฐานก็คือว่าเขาป่วยจริงๆที่สถาบันประสาทวิทยาแต่มันมีมุมอย่างนี้คุณผู้ชมครับจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาพบว่าตัวในเอ็มเนี่ยถูกนำตัวเนี่ยนะครับไปรักษาแต่ว่าอาการของเขาเนี่ยจะต่อเนื่องหรือไม่อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยวหมอต้องวินิจฉัยว่าในการฆ่าโบกปูนลูกคือน้องโมเดลตอนนั้นอยู่ในอาการป่วยจิตหรือเปล่าเพราะวันนี้จากหลักฐานซองยาเนี่ย ที่เราได้มาแล้วก็บัตรประจำตัวเขามันจะมีสองห้วงเวลานะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูข้อมูลฮะเป็นหลักฐานเป็นหลักฐานที่เขาบอกว่าตัวของส่องศักดิ์เองเนี่ยหรือว่าเอ็มเนี่ยนะเข้าพบหมอเนี่ยคือช่วงตอนปีห้าหกกับปีห้าแปด นี่ฮะในปีห้าหกกับปีห้าแปดเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือช่วงอายุสามสิบหกกับสามสิบแปดและล่าสุดเนี่ยเขาต่อสู้ในทำนองที่เขาอ้างว่าณวันนี้เขาป่วยจิตเวชขณะเดียวกันเขายังอ้างอีก เขาบอกว่าเขาหูแว่วแล้วก็มีอาการคล้ายหลอนวันนี้ถ้าเราเปิดภาพตอนควบคุมตัวเอ็มเนี่ยนะครับก่อนจะขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังคุณผู้ชมจะเห็นว่านักข่าวถามว่าพี่หลอนหรือเปล่าพี่หลอนหรือเปล่าเพราะประเด็นก็คือเข้าใจว่าถ้ามีคนก็คือน่าจะเป็นครอบครัวเขาถ้าจะประกันตัวก็จะสู้กันตรงที่ว่าเขาป่วยจิตเวชแต่ตำรวจชิงพิสูจน์ก่อนฮะความความที่ตำรวจก็รอบคอบมากเพราะคดีนี้มันคดีใหญ่แล้วมันไปเกี่ยวโยงกับเด็กตายถึงห้าศพล่าสุดเนี่ยขอดูภาพไม่แน่ใจตอนเช้าสน.บางเขนเนี่ยนะฮะเขานำทั้งผัวเมียเลยคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะเอ็มชิงตรวจสภาพจิตก่อนเพราะเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าซองใบที่เขาเคยตรวจในอดีตเนี่ยมันมีอยู่จริง
ค่ะ
ก็หมายความว่าอดีตเนี่ยเขาป่วยจริงแต่ปัจจุบันที่เขาฆ่าโบกปูนเด็กเนี่ยคือโมเดลเขาป่วยหรือไม่ปรากฏว่าพอส่งไปตรวจ เป็นข้อมูลล่าสุดนะฮะตำรวจส่งชิงตรวจตอนเช้าผลตรวจล่าสุดเมื่อตอนเช้า ตำรวจแจ้งกลับมาว่า อาการของเขาณวันนี้คุณผู้ชมฮะเขาสามารถพูดคุยโต้ตอบได้ปกติไม่มีอาการหลอนไม่มีอาการหูแว่วหมอประเมินอาการโดยรวมปกติ อย่าลืมนะถ้าคนเรารักษามันจะมีช่วงเวลาหาย
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้เขาก็ต้องสู้คดีแน่ๆว่าตอนเขาฆ่าลูกถ้าโดนกล่าวหาว่าฆ่าตอนนี้เขาต้องบอกว่าเขาป่วยจิต
ค่ะ
แต่ประเด็นคือตำรวจก็ชิงเอามาตรวจว่าไม่ได้ป่วยเพียงแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ศพหนึ่งศพสองศพสามศพสี่ศพห้ามันป่วยหรือมันไม่ป่วยแต่นี่คือหลักฐานที่เกิดขึ้นวันนี้น่าสนใจเนี่ยนะครับผู้ชมฮะจริงๆมันจะมีภาพรู้สึกจะเป็นภาพรถกระบะที่เขาเอาตัวแม่เด็กอ่ะก็คือทางด้านของสุนันท์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอาไปตรวจด้วยใช่ไหม
อืม
เห็นบอกว่าวันนี้เองอ๋อขออภัยเป็นเจษดา
เจษฎาเมียสอง
เจษดาเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะ หลังจากที่พิสูจน์ว่าวันนี้เขาไม่ได้มีอาการหลอนแล้วสำหรับเอ็มปรากฏว่าวันนี้ชุดสืบสวนสน.บางเขนไปนำตัวผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือทางเจษดาเจษดาเป็นใครอันนี้แหละฮะกุญแจสำคัญของคดีเจษดาเป็นแม่ของลูก ห้าคนในบรรดาลูกห้าคนนี้ตายซะสี่คุณผู้ชมเห็นเลขสองใช่ไหมฮะเจษดาคือเมียสองนะฮะลูกตายสี่สองคนแรกคุณผู้ชมฮะที่เอาไปโยนทิ้งถนนคนที่สามกับคนที่สี่ที่เอาไปฝังศาลพระภูมิจำได้ใช่ไหมเปิดเสียงบรรยากาศหน่อยก็ได้นะฮะทีมงานตอนเขาคุมตัวเจษดาสน.บางเขนคุมตัวเจษดาเนี่ยนะฮะเอามาสอบสวนและประเด็นคือน่าสนใจคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะเขาเอาเจษดามาตรวจปรากฏว่ามันไปเจอแผลที่ตัวของน้องเจษดา
ค่ะ อืม
แม่เด็ก เมียคนที่สองแม่เด็กห้าชีวิต
ค่ะ
ลักษณะบาดแผลเห็นบอกว่าเจษฎาเนี่ยมีบาดแผลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะที่บริเวณแขนซ้าย
ค่ะ
ซึ่งตำรวจเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็ได้มีการนำมาสอบสวนเพื่อจะถามว่ากรณีลูกสี่คนที่ตายเนี่ย
อืม ค่ะ
อยู่รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ แล้วแผลที่เกิดขึ้นที่ข้อมือของเธอจริงๆแล้วโดนผัวทำร้ายบังคับหรือให้ร่วมกันฆ่าลูก